เขากลัวสะดุดล้มเลย
เสียวกันนะ
โอ้ยนั่นสิพี่ป๋องอ่ะ
ก็เอาคือตรงนี้ไม่โดนไง
ไม่กลัวโดนพี่เฮกไงกลัวโดนพี่เฮกจ่ายแพงกว่า
ถ้าเกิดมันเซไปข้างหลังอะ
เนี่ยวันนี้เราก็มีโอกาสได้เจอพี่เฮก
ครับ
เจอโบวี่ฝากน้องด้วยนะฮะเกิดโฆษณานี่
อ่า
ฝากเนื้อฝากตัวไว้โบวี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่
เฮ้ยฉลาดเป็นน้องเป็น
แล้วก็ถามแบบอันนี้เกรงใจ ออม
เฮ้ยแบบคำถามถามอะไรเกรงใจนิดนึง soft หน่อย soft หน่อย
จะมีโอกาสพาพิธีกร Chang Heart
soft นะ soft นะ soft นะ
ก็จะมีโอกาสพาพิธีกร Chang ไม่เหนื่อย
ค่อยๆนะใจเย็นนะ
ไปเยือนอังกฤษบ้างไหมคะ
ขอบคุณมากครับ
นี่สองคนนี้ก็เคยไปแล้วนะครับ
ใช่สิครับพี่
แต่ไปอีก
ก็จะรู้เรื่องของทางเป็นอย่างดี
เขาไม่น่าจะเอาซ้ำหรือเปล่า เขาไม่น่าจะเอาซ้ำหรือเปล่า
สองคนนี้ยังไม่เคยไป
ยังครับ
โอเคครับ
ให้พี่เอ็กซ์ตอบเลยครับพี่
เอาโบวี่ไปด้วยนะโบวี่ไปด้วย
ครับผม ไปแน่นอนครับไปแน่นอน
หมายถึงพวกเราหรือโบวี่ครับ
โบวี่ไม่แล้วพี่เอ๊ออกตังค์เอง
แล้วตบมือทำไมอ่ะ
ไม่ไปกับใครนะพี่เฮกจ่ายตังค์ให้โบวี่ไปมา
อ้าวแล้วจะเฮทำไมอ่ะ เท่ากับว่าปีนี้เราจะได้มีโอกาสเป็น Chang Heart of Goals in London
โอ้โห
สัญจร
ไม่มีปัญหาเลย
สัญจร
สัญจรเลย ขอบพระคุณก่อนล่วงหน้า
ไม่แต่ฉันว่าพอฉันเต้นท่าเมื่อกี้ฝรั่งไม่จะเข้าประเทศแล้ว
ตอมอไม่ผ่านแล้วอ่ะ
เฮ้ยแต่ดูเขาเครียดเหมือนกันนะฝรั่งนะ
เขากังวลนะเขาคงกังวลแหละ
เรื่องถ้วยไง
แล้วเวลาที่เขาไปตู้เขาต้องไปยืนดูตลอดไหมเฮกเหมือนว่าเขาต้องยืนคุม
ยืนครับยืน
คือถ้าเป็นข้างนอกผมว่าน่าจะมีการ์ดมากกว่านี้ป่ะ มีคนดูแลมาก
น่าจะมีฮะ
เพราะนี้คือ
เขาบอกว่าหนัก 25 กิโลนะฮะ
โอ้โห
25
ไอ้ตัวนักบอลมันชูกันเนี่ยนะ
โอ้โห
หนัก
ถือว่าเป็นถ้วยที่หนักหนักที่สุดเลยมั้ยที่ผมทราบ
นี่จอนเทอรี่เล็ดเลย
อะไร
เหงื่อเล็ดเลยนะ
อ้าวยังอยู่ว่า
นี่งาน
นี่งานนี่งานอ๋อ
นี่ไง
อ่ะขอเสียงหน่อย
คนไทยเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งสมาชิกของเราเนี่ยอยากจะรับชม สิ่งที่เราทำวันนี้เนี่ยเรา เชื่อมั่นครับว่าเราได้จัดว่าในเครือข่ายของทรูวิชั่นเนี่ย เราให้เรื่องฟุตบอลเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ โดยเฉพาะยิ่งในวันนี้
ลอง
โอ้โห
เจอฮิตดอก
อ๋อ ผู้ใดดูอยู่เนี่ย
เล่นจออยู่ นี่ไง
นี่เธอถ้วยนะคะ ก็เป็น คนเดียวกับที่อยู่เกาะที่
ยอดมาก เฮ้ย ย เออ โรงงานอลังการมากเลย
โอ้
ต้องมีกาดมาคอย
ตรงนี้เขาไม่ให้มาแบบ นะครับพี่เฮงเนี่ยพี่เฮงอยู่ขวาเมื่อกี้เนี่ย
ยิ่งใหญ่มากอ่ะ
ฝรั่งเข้ามาป่ะเฮงเข้ามาจากที่นู่นฝรั่งที่นี่
ไม่น่า
อ๋อ เขามาหล่อ
ที่นู่นหรือข้าวสาร
โอ้ย
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
ไม่รู้ถามดูไงไม่รู้ไงถามดู
นี่
นี่ไงโอ้นี่ยกได้โอ้
ย
โอ้โห เขาคงรู้แหละ
แล้วหน้าคุณติติดูดิ หนักเลย
หนักดิ
โอ้นี่ก็เก็บรายละเอียดหมดเลยเนาะ
ช่างภาพก็แบบยังเก็บภาพไม่ได้
อันนี้มีเกือบล้มนิดนึง
โอ้ยเสียวอ่ะ
แต่คืนนี้เขาก็อนุญาตให้เราได้ยกได้
อะไร เราน่าจะอนุญาตอันนี้น่าจะอนุญาต
ถามพี่เฮกเลยดีกว่าว่าในปีนี้พี่เฮกคิดว่าทีมไหนจะเป็นแชมป์ครับ
ผมว่าสูสีมากนะครับรู้สึกว่าทางตารางบนแต่ผมก็ยังคิดว่า ไม่แมนซิตี้ก็เป็นแมนยูเนี่ยครับ
สองทีมนี้
สองแมน
สองแมน
นะครับอาร์เซนอลผมนี่พอจะ
ผิดตั้งแต่ถามแล้ว
แล้วอย่างทีมในอันดับ Big Four
ครับ
ที่เขาเคยอยู่ใน Big Four อย่างลิเวอร์พูลเงี้ยมีโอกาสไหมพี่
ไม่ต้องตอบก็ได้ครับ ผมก็ไม่อยากรบกวนอะไรมากมายนะครับ
เป็นทีมที่เรียกว่าคาดเดาได้ยากนะฮะ
ครับ
เล่นกับทีมใหญ่ชนะหมด
ใช่ใช่ใช่นี่ก็ทีมใหญ่เขา
ถามโบวี่เดี๋ยวซึ่งโบวี่เขาไม่เคยดูบอลเลยให้โบวี่เลือกระหว่างแมนยูกับแมนซิตี้โบวี่เลือกอะไร
อะไรก็ได้อะคะ
ทีมใดทีมหนึ่งอะ
เลือกแมนยู
นี่ดีมากดีมาก
แมนยูเป็นแชมป์
ตาแหลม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 
ทำไมเลือกแมนยูอะมันชื่อเพราะหรือมันยังไงหรือ
ก็คุ้น
คุ้นสุดเหรอ
คุ้นกว่าแมนซิตี้
อ๋อคุ้นกว่าแมนซิตี้
แมนยูอยู่นานแล้วไงใช่ไหม
อ๋อนะครับ
แมนยูนี่ชนะมากี่ครั้งแล้วนะ
แมนยูอะฮะ
ครับ
โอ้แมนยูชนะมาเยอะนี่
ชนะในฤดูกาลนี้
นะฮะได้แชมป์มาทั้งหมดกี่ครั้งอะ
โอ้
10เท่าไหร่
12 13เนี่ยต้อง
ใช่ประมาณ
12 ครั้งเหรอ
อ๋อ
ใกล้เคียงลิเวอร์พูลนะ
แชมป์ยุโรป5สมัยไง
ใช่ฮะ
แมนยูได้ถึงเมื่อไหร่แมนยูได้ไม่ถึงเลย
น่าพูดนะ น่าอยู่เฉย
ไม่หันมาเชียร์เอเวอร์ตันอ่ะแจ็ค
จริงๆเนี่ยผมเปิดเผยตรงนี้นะผมเชียร์เอเวอร์ตันตั้งแต่แรก
โอ้โหระวังฟันหักระวังฟันหักลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตัน
นี่ผมพี่แนะนำนะพยายามหาทีมที่ชอบไว้สักทีมหนึ่งเอาไว้เชียร์สนุกเชื่อพี่ มันจะมีเพื่อนฝูง
พี่ว่าพี่แนะนำหน่อยว่าคุณ
พี่คิดว่าน่าจะเป็นเอเวอร์ตันหรือว่าช้างเขาสนับสนุนอยู่แล้วมีโอกาสได้ไปดูที่สนามเขาเลย
Brand ambassador ไปเลย
ก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะจริงๆแล้วตอนนี้ก็มีดาราเนี่ยเขาเรียกว่าเลือกเชียร์ทีมเยอะแยะมากมายนะครับหลายๆคนนะครับเลือกสักทีมโบวี่เชื่อพี่รับรองได้มีเพื่อนช่วยดูบอลได้เยอะ
เอเวอร์ตันก็ได้ค่ะ
ต้องไปนะต้องพาไปอังกฤษสักแมตช์นึงแล้วนะคะ
นะครับมาถึงช่วงท้ายต้องบอกขอบคุณมากๆนะครับที่วันนี้จะทำให้บรรยากาศของเราเนี่ยนะครับมีทั้งความสวยงาม มีทั้งความอลังการนะครับโอ้เรียกว่าวันนี้ครบทุกอย่างเลยนะสุดยอดจริงๆนะ
เดี๋ยวให้พี่เฮกทิ้งท้ายอะไรไว้หน่อยไหมฝากอะไรถึงคนดูฮะ
นะครับก็ฝากติดตามชมรายการ Chang Heart of Goals นะครับ ผมเชื่อว่า ทุกๆ week นะครับ ต้องมีอะไรตื่นเต้นสนุกสนานมาให้พวกเราชมนะครับ ก็ฝากช้างไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
ด้วย แล้วก็เดี๋ยวให้โบวี่ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้พวกเรา
ตกลงโบวี่เล่น WhatsApp ใช่ไหมครับ อะไรอ่ะ
เล่นเล่นไม่อยากได้รูปเมื่อกี้นี้ที่ถ่ายกับถ้วยอะค่ะ
อยู่กับมาเดี๋ยวพี่เอางี้เดี๋ยวพี่ถ่ายให้ใหม่ได้ไหมเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ใหม่นะ
ไอ้ที่เราวางแผนไว้มันสำเร็จ
เอาไปโพสต์ลง Facebook
ไม่มีปัญหาพี่ อ่ะโบวี่ฝากอะไรค่ะ
ให้ฝากเรื่องอะไรดีคะ
ผลงาน
ที่ติดตามช่วงนี้
ก็ผลงานนะคะ ก็อย่างที่บอกมีภาพยนตร์นะคะวีรบุรุษเขาค้อนะคะ แล้วก็ติดตามได้ก็จะมีพวกงานถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยอ๋อเล่มนี้มา magazine นะคะ วางแผงอยู่ซื้อได้นะคะ
มีคอนเซ็ปต์ไหมมา magazine
มาก็จะเป็นแบบคือเขาจะเป็นเซ็กซี่แต่เป็นแบบนางแบบหน่อยนึงประมาณนี้ค่ะเก๋ๆนิดนึงค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามเชียร์ทีมเอเวอร์ตันด้วยนะคะ
โอ้ย ฉลาด
ผมบอกแล้วว่าน้องเขาเป็น
ฉลาดจริงๆ
ไอ้นี่ยังคิดไม่ได้เลยนะคิดไม่ได้นะ
พี่เห็นแล้วค่ะพี่ก็ดีใจหวังดีกับน้องนี่เราลองไปยกถ้วยเล่น หวังดีกับน้อง
นี่ขอบคุณเป็นภาษาอังกฤษกับฝรั่งนิดนึงต้นหอมเพราะว่าต้นหอมเขา
accent เขาดี accent เขาดีมาก
ขอบคุณฝรั่งที่เขายกขอยก
ขอบคุณถ้วยพรีเมียร์ลีก
เป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษา
บาเคพรีเมียร์ลีก
ที่ส่งของดีทั้งนั้นแหละ
เออไอ้หา
แล้วก็ขอบคุณช้างด้วย ขอบคุณคิวซักอะไรขอบคุณให้หมดเลยเป็นภาษาอังกฤษนะ
ภาษาอังกฤษนะ
ก็ชื่ออะไรอะคะ
โทนี่
โทนี่โทนี่
โอเคโอเค
What is your name?
โทนี่
โทนี่
โทนี่โอเคโทนี่
โทนี่ thank you for Barclays Premier League ถ้วยนี่
เฮ้ยสำเนียงอันหลังไม่ใช่นะ ไอ้ถ้วยนี่ไม่ใช่นะ เออเอาดีๆดิ
ค่ะ
อะไรอ่ะไม่พูดเยอะแยะตอนคุยกับฝรั่งอะ
This is a chair.
อะไรอ่ะใครเขาไม่เฮก
ตอนเรียนมันไม่สอนถ้วยพรีเมียร์ลีกค่ะ
พูดไปเลยพรีเมียร์ลีกครับครับเขาก็ถ้วยไง
ถ้วยThank you everybody for Barclays Premier League Cup. Thank you.
ขอบคุณพี่เฮก
Thank you Mr. Hay. My name ต้นหอม
คุณโบวี่
Thank you Bobby ยากตรงไหนเนี่ยเป็น
หมดเวลาพี่บอก
เอาลารายการ
Goodbye and see me next week. Okay, you know understand.
เฮ้ยสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้าฟังหน่อย
สัปดาห์หน้านะคะเรา
ภาษาอังกฤษ
Next week นะคะ you จะได้พบกับ Reader Leader เนี่ย Dance Dance 3 2 1 3 2 1เนี่ยนะคะ
จากไหน
ธรรมศาสตร์ and จุฬาลงกรณ์
เหรอ
ประชันกันที่นี่เลยนะฮะ
ใช่ค่ะมาปะปะกันเลยในรายการ Chang Heart
เขากำลังจะมีฟุตบอลประเพณีอะค่ะ
ใช่
ใช่นะคะ ก็มาติดตามกันได้ แล้วก็วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะคะ คุณโบวี่แล้วก็พี่เฮขอบ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะหมดเวลาแล้วลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ